สวัสดีจ้า ในช่วงว่างๆนะคะ เดี๋ยวมาทำคลิปกัน ขวดหุ้มสเปรย์การถักใช้ไหมพรม 4P นะคะ วิธีการดึงไหมพรมที่ถูกต้อง เพื่อไม่ให้มันกิ้งไปกิ้งมาก็คือล้วงนะคะ ดึงจากข้างในเวลาใช้มันก็จะเป็นอย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะคะ ไหมพรม 4P ของเบลใช้วีนัสเพราะว่าร้านอื่นปิดหมดแล้ว มีร้านเดียว เป็นยี่ห้อวีนัส 4P ยี่ห้ออื่นได้นะคะ เบลเป็นคนถักหลวม คือปกติถนัดหมวก ก็เลยต้องใช้เข็ม เงิน หัวมันจะเล็กกว่าเข็มทอง ใช้เข็มเงินเบอร์2 แต่ถ้าคนที่เป็นคนที่ถักแน่นมือแน่นอยู่แล้วนะคะ ก็ใช้เข็มทองก็ได้ แต่ของเบลใช้เข็มเงินเบอร์2 เพราะว่าเบลถักหมวกแล้ว มือมันชอบหลวมอ่ะ คนถักจะเข้าใจนะคะ การมือแน่นมือหลวม ถักออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้ นะคะ ซักได้ แพทเทิร์นนะคะ เดี๋ยวเบลจะเขียนในภาพให้จะได้ดูชัดไม่ต้องเปิดคลิปทีทำทีก็คือขึ้นต้นเป็นก้นหอยแบบนี้นะคะ ก้นหอยแล้วก็ V V ก็คือในหลักเดียวนะคะ ถัก X 2 ครั้ง X ก็คือพันหัวเข็มทอคอนะคะ ก็คือจึ๊กอย่างเข้าไปอย่างนี้เลย เนี่ย เรียก X นะคะ การเอาตรงนี้มากั้นไว้ก็เพื่อไม่ให้เราลืมว่าเราจบแค่ตรงนี้เริ่มตรงนี้นะคะ วิธี ทำตรงนี้เป็นก้นของมัน ก้นตรงนี้นะคะ วิธีการขึ้นให้เป็นทรง หรือถัก X ขึ้นมาก่อน ถักโซ่ขึ้นมาก่อน โทษที โซ่เสร็จนะคะ เกี่ยว งานละเอียดนิดนึง เกี่ยว ปกติเราจะเกี่ยวทั้งหมดนี้ใช่ไหมคะ เกี่ยวอย่างนี้เลยใช่ไหม แต่ เกี่ยวแค่นี้ เส้นเดียว แบบนี้นะคะ ปึ๊บ เพื่อให้มันจะเป็นทรงกระบอกขึ้นมา เส้นเดียว มันจะมี2เส้นในหลักใช่ไหมคะ แค่แถวนี้แถวเดียวนะคะ เพื่อให้มันตั้งขึ้นมาแบบนี้ เป็นทรงกระบอก เพื่อให้มันตั้งขึ้นมาอย่างนี้ เป็นทรงกระบอก นะคะ เกี่ยวเส้นเดียว ปกติมันจะเป็น2เส้นอย่างนี้ แต่แถวนี้ให้เกี่ยวเส้นเดียวนะคะ เดี๋ยวจะลงเป็นภาพอีกทีหนึ่ง อย่างนี้นะคะ ที่ไม่ได้ถ่ายคลิปทั้งหมด เพราะว่ามันนานนะคะ นานแล้วคนก็ไม่ชอบดูถ่ายแต่ไอ้ตรงที่สำคัญเห็นไหมคะ มันจะตั้งเป็นทรงกระบอกแล้ว ถ้าเราเกี่ยวเส้นเดียวนะคะ มันจะเป็นทรงก้นอย่างนี้เลย เมื่อถักเสร็จแล้วนะคะ ลองใส่สวมดูตรงนี้นะคะ ที่ยากที่สุด แต่ว่าจะช่วยให้เป็นทรงกระบอกสวยงาม จะถักสายต่อแบบนี้ ด้วย X 3 แถวก็ได้ หรือจะทำสายคล้องแบบนี้ คล้องคอ คล้องข้อมือ หรือใช้สายห้อยโทรศัพท์แบบนี้ก็ได้นะคะ อย่างนี้ก็ได้ หรือเอาสายไปคล้องกับกระเป๋ากับสิ่งของแล้วห้อย อย่างนี้ค่ะ แต่งลายสวยงาม เอากระดุมสีๆมาเย็บติดก็ได้ วิธีการทำความสะอาดนะคะ ซักได้ทุกวัน วิธีการทำให้แห้งง่ายก็คือ พอซักเสร็จแล้วนะคะ ใช้ผ้าขนหนูหรือผ้าซับน้ำเสื้อยืดก็ได้ ซับๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วค่อยไปตากนะคะ เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นที่หุ้มสเปรย์ใช่ไหมคะ ก่อนเราจะใช้สเปรย์มือเราก็ต้องอาจจะสกปรกมาก่อนแล้วมาฉีดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำความสะอาดซักบ่อยๆด้วยน้ำยานะคะ ตัวนี้ฟองเยอะกลิ่นหอมนะคะ ใช้นิดเดียว กลิ่นหอมโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ ใช้ได้นานด้วย ละลายใส่น้ำนิดนึง แล้วก็นำไปขยำขยำนะคะ แล้วก็ซักด้วยน้ำเปล่าอีก2ครั้ง แล้วก็ใช้ผ้าขนหนูหรือผ้าซับน้ำนะคะ ซับลงไปแล้วก็ตากได้เลย แป๊บเดียวก็แห้งเช้าเราก็ใส่นะคะ เอาไปใช้